ยรรยงนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกลเบล็กหรือพี่คิวนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่คิวคะ
สวัสดีครับคุณนุ้ย
มาเจอกันอีกแล้วสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยปิดบวกนะคะวันนี้
ครับผม คือวันนี้เนี่ย sentiment ตอนแรกๆช่วงเช้าเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอช่วงบ่ายเนี่ยครม.อนุมัตินะครับก็เปิดรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษหรือว่า
ค่ะ
Special Tourist Visa นะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นประมาณแบบว่าก็รับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ต้องมา quarantine 14 วัน
ค่ะ
นะครับก็สามารถกักตัวได้ทั้งในโรงแรมแล้วก็โรงพยาบาล
อืม
นะครับก็ long stay นะครับก็วีซ่าขยายครั้งละ90วันซึ่งมันส่งผลให้
ค่ะ
sentiment ตลาดเนี่ย มีแรงซื้อกลับมา
อ๋อ
ใช่ครับ
เมื่อมีแรงซื้อกลับมาแบบนี้แล้วพรุ่งนี้มองกรอบไว้ยังไงบ้างคะสำหรับภาพตลาดหุ้นไทย
ตลาดหุ้นวันนี้เนี่ยคือเมื่อวานน่ะตลาดไม่ค่อยดีทำ lower low แต่วันนี้กลับมาปิด
ค่ะ
เหนือเมื่อวานได้
อืม
เหนือแท่งเทียนเมื่อวานได้นะครับก็กรอบบนนะครับอยู่ที่
ค่ะ
1,300 นะครับ 1,300 จุด
กลมๆเลยนะ
นะครับส่วนกรอบ
<laughs> ค่ะ
ไปรุ่นไปทดสอบ 1,300 นะครับก็กรอบล่างอยู่ที่
ค่ะ
1,280
1,280แล้วแบบนี้เราจะเล่นวางแผนการเทรดยังไงดีล่ะคะ
ครับ แนะนำหุ้นกลุ่มที่บอกไปกลุ่ม อย่างโรงพยาบาลกับโรงแรม
โรงพยาบาลกับโรงแรม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าครม.เห็นชอบที่เปิดนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษเนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่ได้ประโยชน์หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแรกเลยก็ AOT
โอ้วันนี้ก็อันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับแล้วก็จะมีกลุ่มพวกมิ้น
AOT ค่ะ
แล้วก็เอราวัณเซ็นเทล
อือฮึอืม
ครับจะเห็นแรงซื้อวันนี้กลับมาในกลุ่มนี้ค่อนข้างแรงพอสมควร
ค่ะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ระยะสั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อือฮึ
น่าจะเล่นเก็งกำไรมากกว่านะครับใช่ใช่
เก็งกำไรเนาะ อืม
คือจริงๆกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็ค่อนข้าง ได้รับประโยชน์นะแต่ว่าวันนี้มันไม่ เรียกว่าไม่เด้งกลับขึ้นมาไม่ rebound กลับขึ้นมาไม่เหมือนกลุ่ม
ค่ะ
หุ้นกลุ่มโรงแรมกลุ่มโรงแรมดูเหมือนจะได้ประโยชน์มากกว่า
อือฮึ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลนี่เราควรที่จะเล็งๆตัวไหนไว้คะเด่น
ครับผม ตัวหลักๆถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยตัวที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะๆนะครับพวกคนไข้ต่างชาติก็จะมี BH กับ BDMS
ๆสองตัวเนาะ
นะครับแต่ว่าราคามันไม่ขึ้น
ไม่ค่อยขึ้น
คือถ้าจะเล่นเก็งกำไรแนะนำไปเล่นกลุ่มโรงแรมดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อือหือก็อย่างที่เด่นๆก็น่าจะเป็น AOT ใช่ไหมคะ
AOT น่าจะเด่นสุด
เด่นสุดนะขอ
ใช่
พอที่จะขอกรอบราคาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวถามทางเทคนิคให้นะครับเดี๋ยวถามทีมเทคนิคให้สักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
แนวต้านแรก AOT อยู่ที่21บาท 25 เอ้ย61ขอโทษนะครับ
21 บาท อ๋อ
61บาท25สตางค์
ค่ะ61บาท25สตางค์
ใช่ถ้าผ่านได้เนี่ยมันจะมีกรอบถัดไปประมาณ65บาท
ค่ะ
ครับ
ถัดไป65บาทนะก็อัพไซด์ก็ไม่ได้
ใช่ คือ EMA 200วันมันจะอยู่ที่61บาท25คือถ้าผ่านได้เนี่ยโมเมนตัมมันจะเป็นโมเมนตัมเชิงบวก
อือฮึ ค่ะ
ครับผม
ได้ก็มี2กลุ่มนะคะที่น่าสนใจโรงพยาบาลกับโรงแรมแต่ถ้าจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยก็เป็นกลุ่มโรงแรม
แนะนำโรงแรม ใช่ครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะได้ประโยชน์มากกว่า
<laughs> ค่ะเอาละก็มีหุ้นเล็งๆได้ละ2กลุ่มเอาละทีนี้ในส่วนของ
ครับ
TFEX ล่ะคะมีเทคนิคยังไงบ้าง ใช่ TFEX
ตัวซีรีส์
U
สักครู่นะครับ
ซีรีส์ U ค่ะ
S50
U20
U20 TFEX ก็แนวต้านอยู่ที่842จุด
ค่ะ
นะครับแนวรับเนี่ย จะเป็นแถวโลเดิม อยู่ที่ 181
โลเดิมเท่าไหร่นะคะ
181ครับ
181นะ
ครับ
อ๋อค่ะก็เป็นตอนนี้เป็นอะไรเป็น short หรือเป็น long หรือยังไงคะ
แนะนำฝั่ง long มากกว่าเพราะว่าเรามองว่าหุ้นพวกนี้มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ
ฝั่ง long ค่ะ
นะครับ
มองเป็นฝั่ง long นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ทองคำล่ะคะ
ทองคำครับ
ทองคำ
ตัว Gold Spot นะครับก็ดูว่ามีแนวโน้ม rebound กลับขึ้นมา
ค่ะ
นะครับก็แนวต้าน หลักๆเนี่ยอยู่ที่1973
1973
ครับแนวรับอยู่ที่1952
ค่ะ 1952
ครับผม
อือฮึ โอเคก็ประมาณนี้แล้วอย่างนี้
ก็ดูแล้วมีทิศทางมีโอกาสปรับตัวขึ้นมากกว่า
ปรับตัวขึ้นเนาะ
ใช่เพราะว่ามันค่อนข้างจะ
อืม
rebound ขึ้นมา2วันติดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ที่พอที่จะเล่นได้ในช่วงนี้เนาะก็น่าจะเป็นทองคำนะพี่คิวเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ที่พอจะได้กำไร
<laughs>
<laughs> ค่ะเอาล่ะแล้วพี่คิวพอที่จะดูในส่วนของแนวโน้มราคาน้ำมันได้ไหมคะ
ราคาน้ำมันเหรอครับตัว
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ไอซ์เป็นเดี๋ยว
อ่า
นะครับ ดูเป็น WTI นะครับ
ค่ะ
WTI ก็เหมือนยังค่อนข้างไซด์เวย์อยู่ที่กรอบล่างมากกว่า
ค่ะ
ก็น่าจะส่งๆนะครับไม่น่าจะ
ทรงๆอืม
ประเด็นอะไรพิเศษ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
แล้วมันจะ
ก็กรอบสั้นๆอยู่ที่ประมาณ 38.6 กรอบบนนะครับ
ค่ะ
ตัว WTI นะครับ
อืม ค่ะ
WTI Crude Spot นะครับ
อือฮึ
ตัวกรอบล่างเนี่ยอยู่ที่ 36.2 กรอบบนอยู่ที่ 38.6
36.2 อืม ได้ค่ะ แล้วมันจะมีส่งผลอะไรต่อหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราไหมคะว่ากลุ่มพลังงานน่าสนใจบ้างไหม
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าน่าจะเล่นหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวมากกว่า
อ๋อยังไม่สนใจ
ท่องเที่ยวโรงแรม
เนาะ ท่องเที่ยวได้ค่ะ
ใช่แล้วเหมือนครม.ล่าสุดเหมือนว่า จะมีเข้าครม.อีกน่าจะเป็นในวาระหน้าๆนะครับก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ให้วันหยุดกับข้าราชการ2วันซึ่งก็จะได้ประโยชน์กับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ได้เลยพี่คิววันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับคุณนุ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณคำ